หนูรู้สึกไม่เห็นด้วยนะคะที่ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ แกก็เป็นคนเลี้ยงเรามาค่ะ แกจะคิดแบบลูกหลานไม่รักเราหรือเปล่า
จิตอาสาเราทำความดีก็ทำเพื่อส่วนรวมค่ะ
เราทำแล้วไม่หวังผลประโยชน์ครับ
The Power of Sharing ดูแลห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุ เฮ้
โครงการที่เราสมัครคือโครงการ The Power of Sharing ครับ เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ โดยนะครับ ปัจจุบันนี้เด็กนักเรียนส่วนมากจะอยู่กับคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย มากกว่าอยู่กับพ่อแม่ และเด็กนักเรียนเหล่านี้ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ จึงได้เล็งเห็นปัญหานี้เราจึงทำการอบรมการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกายโดยไม่ใช้เครื่องมือและใช้เครื่องมือ และการรับประทานอาหารที่ถูกวิธีครับ
พวกเรานะคะรวมตัวกันก่อน แล้วทีนี้เราจะไปให้ความรู้กับผู้สูงอายุ แต่ว่าเรายังไม่มีความรู้นะคะ เราก็เลยอบรม
จาก
ใช
สภากาชาดไทย่ครับผม
ค่ะสภากาชาดไทยมาอบรมให้น้องๆในทีม แล้วก็ทำให้ทุกคนมีความรู้
และทีมเยาวชนคนดีมีจิตอาสาไม่ใช่แค่มีแค่พวกผมนะครับ แต่ยังมีสมาชิกอีก
50 คนค่ะ
50 คนครับ เพื่อถ้าไม่มีสมาชิกเหล่านี้ มันก็จะไม่เกิดทีมเยาวชนคนดีมีจิตอาสาแล้วได้รับรางวัลนี้มาครับผม
ข้อดีก็คืออย่างแรก เราได้เห็นในเรื่องของ ความคิดของเด็กเหล่านี้เนี่ย เขามี การพัฒนาในเรื่องของทักษะในเรื่องของคุณธรรม การมีจิตใจที่เอื้อต่อผู้ร่วมโลกโดยเฉพาะผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าเราปลูกฝังกับเด็กๆเยาวชนเหล่านี้แล้วก็สืบต่อแล้วก็ขยายแนวคิดเหล่านี้สู่รุ่นๆต่อไปจะเป็นประโยชน์อย่างมาก
ปัญหาเรื่องแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจับกลุ่ม ว่า จะเอาเด็กรุ่นไหนระดับไหนเพราะมีของเรามีตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงปีที่6แต่เด็กส่วนมากที่เขาเข้ามาใหม่ๆเขายังไม่เห็นว่า เอ๊ะอาสายุวกาชาดคืออะไร ก็จะเป็นเด็กม.5 กับม.6 ส่วนมากค่ะที่เข้าชมรมเราก่อนแล้วก็เราก็กระจายออกไปทางประชาสัมพันธ์โรงเรียนแล้วก็ประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงว่าเราจะมีโครงการนี้ทำเรื่องของผู้สูงอายุมีใครสนใจเข้ามาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันค่ะเด็กก็สมัครเข้ามา
มีการเล่นแบบว่าสายรหัสกัน พวกพี่เขาอยู่ในโครงการด้วยก็เลยแบบมีโอกาสได้คุยกันค่ะ แล้วก็เกิดจากความสนใจของเราด้วยค่ะ อยู่กับยายค่ะ หนูก็จะดูแลเรื่องอาหารค่ะกลับบ้านไปก็จะทำอาหารให้ยายกินค่ะ หนูคิดว่าเราสมควรดูแลแบบหลาย ๆ เรื่องเลยอะค่ะพี่ก็คือเรื่องทั้งเรื่องการกินทั้งเรื่องการออกกำลังกายด้วยค่ะหนูคิดว่าเป็นผู้ให้หนูได้การรับกลับมาค่ะก็คือรอยยิ้มที่ หนูคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็สังคมนี่มันพัฒนาไปเรื่อยๆหนูให้แล้วหนูก็ได้รับ ก็คือความสุขอะค่ะ
ดีใจครับแล้วก็ภาคภูมิใจกับเด็กๆทุกคนครับรวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่เปิดโอกาสให้เด็กๆนั้นได้มีความคิดนะครับมีโครงการแล้วก็ได้ร่วมคิดร่วมทำโครงการ The Power of Sharing หรือพลังแห่งการให้นะครับออกสู่ชุมชน โดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะครับในเรื่องของการใช้สื่อใช้อุปกรณ์ต่างๆนำความรู้นำประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้จากการฝึกอบรมกับสภากาชาดไทยออกสู่ชุมชน แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่ชื่นชมนะครับของท่านผู้สูงอายุบอกว่าอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้จากทางโรงเรียนอีกครับ
ขอขอบคุณแทนน้องๆในทีมด้วยค่ะ จริงๆ โครงการนี้ที่เพื่อนพูดมาก่อนคือ เราจะไม่มีไปลงพื้นที่แบบนี้ถ้าเกิดไม่มีน้องๆ แล้วก็คุณครูที่คอยแนะนำท่านผู้อำนวยการที่คอยแนะนำพวกเราค่ะพวกเราก็อยากจะขอบคุณโครงการนี้ที่ให้พวกเราได้โชว์ความสามารถ แล้วก็เป็นจิตอาสาค่ะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยค่ะ